วิถีที่ปราณีตเดินทางด้วยความศรัทธาและถ่อมตน สิ่งถัดไปคือการมอบหมายและก็ขอบคุณ สำหรับพรุ่งนี้นั้นมันจะดูแลตัวของมันเองด้วยกฎกำหนดที่สมบูรณ์แบบ ถึงตอนนั้นเราจะกลับบ้านด้วยกันอย่างสันติ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขอความสันติ ความเมตตาและก็ความจำเริญประสบแด่ทุกท่านนะฮะ ที่ผมใส่รองเท้าบูทวันนี้นะฮะผมมาถูกงานนะฮะ แล้วก็ลองทายซิว่าไอ้ที่ผมใส่รองเท้าบูทอย่างเงี้ย ผมประกอบอาชีพปัจจุบันนี้อะไร คิดว่าอะไรฮะ ชาวนา เด็กเลี้ยงแกะ มันได้ทั้งนั้นนะฮะถ้าสดชื่นอย่างที่บางเขาบอก จริงๆแล้วอาชีพของผมหลักๆนะฮะณปัจจุบันเนี่ย เลี้ยงลูกฮะ ไอ้ทั้งหมดที่ทำมาเป็นสื่อในการเลี้ยงลูกทั้งหมดเลยฮะ ผมอยากให้ลูกๆผมได้ซึมซับในความเป็นวิถี ซึมซับในเรื่องของธรรมชาติ ซึมซับในทุกๆอย่างซึมซับในเรื่องของการพึ่งพาตัวเอง ซึมซับในการขอบคุณ คือเรื่องธรรมชาติเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมฮะ เพราะทุกคนมี iPhone ติดมือติดไม้ติดมือรู้สึกว่าไม่เกี่ยวกับธรรมชาติ จริงๆไม่เกี่ยวหรอกฮะ ธรรมชาติอะถ้าเกิดเราห่างไกลมันเนี่ยแล้วเราจะเข้าใจในสิ่งที่อัลลอฮ์กำลังบอกเราได้ไงเพราะว่าในกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์อุปมาอุปไมยกับธรรมชาติทั้งนั้นเลย นึกออกไหมฮะ ทานที่ดีทานที่บริจาคเพื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์พืชที่ดี แล้วมันจะออกมาเป็น7รวงแต่ละรวงมี7มีเท่าไหร่10รวง10รวงเนี้ยออกมาอีก เท่าไหร่ฮะ มันเยอะขนาดนับที่แบบรู้สึกว่าอยากให้พวกเราเนี่ยได้เข้าใจใน ประโยคในทุกๆครั้งที่อัลลอฮ์ได้พูดกับเราได้บอกกับเราไว้ตลอด ทีนี้ ผมอยากจะบอกว่าวันนี้นะที่มีโอกาสได้มีเกียรติมากๆเลย ทุกอย่างมันทุกคนมันมีความฝันนะมีทุกแรงบันดาลใจ แต่ละแรงบันดาลใจเนี่ยมันอาจจะมาจากหลายๆมุมนะฮะอาจจะเป็นมุมลบมุมบวก มันจะมีทั้งความอดทนการดูถูกมันเป็นสื่อแห่งปัญญาทั้งนั้นนะฮะมันเป็นฮิกมะ โดนกดดันโดนดูถูกอะไรนี้มันก็คือแรงบันดาลใจโดนแรงขับ ผมเองก็คนหนึ่งที่มีความฝัน ทุกๆคนอยากหาความฝันฮะแต่บางคนฮะตามหาความฝันตามวิถีของคนอื่นเขา อาชีพบนโลกใบนี้มันมีเยอะนะฮะที่ผมถามเมื่อกี้อาชีพผมอาชีพอะไรผมไม่รู้เลยถามว่าอาชีพผมอะไรดีไซเนอร์ไม่ใช่ อาชีพมันมีเยอะ แต่สังคมกฎเกณฑ์ของสังคมมันบังคับให้เราต้องเลือกอาชีพนึกออกไหมฮะ โอ้ยลูกเราเรียนเก่งมากเลยส่งหมอเลยแล้วกัน โอ้ยดูคำนวณวิศวกรแน่ๆคนนี้ แค่นี้ฮะอาชีพมีแค่นี้จริงๆในสังคมบ้านเรา เพราะสถาบันการศึกษามีให้เลือกกันแค่นี้ฮะ นึกออกไหม อาชีพผมคนหนึ่งฮะที่มีความฝัน อยากเป็นสถาปัตย์ตั้งแต่อยากเรียนสถาปัตย์ตั้งแต่เด็กๆเลยฮะ ก็เลยเอาคิดว่าเฮ้ยเราถนัดแล้ว ก็มีองค์ความรู้ว่ามีถนัดแล้วก็ชอบด้านศิลปะอยู่แล้วนะอยากเรียนสถาปัตย์มากเลย เลยต้องเข้าไปหาคุณครูแนะแนว ขอคำปรึกษาหน่อยอาจารย์ด้วยเอาใบเกรดให้อาจารย์ดูอาจารย์ ตอนสมัยมัธยม3นะฮะอาจารย์ได้ให้ข้อคิดได้ให้กำลังใจแรงบันดาลใจที่ดีมากฮะ ผมเลยเอาเกรดไปให้อาจารย์ดู เพราะว่าตอนสมัยตั้งแต่ประถมตั้งแต่ป.1 ยันป.6 นะผมเรียนเก่งมากฮะ ผมเรียนเก่งได้ที่2ของห้องมาตลอดฮะคือนับจากท้ายสุด พอวงเล็บปิดจากจนเมื่อกี้ของบังเมื่อกี้แหละฮะเหมือนกันเลย ผมก็เลยเอาเกรดฮะ 1.6 พังอย่างภาคภูมิใจ 1.6 ไปหาอาจารย์ผมอยากเรียนสถาปัตย์ฮะผมมีเกรด 1.6 ฮะอาจารย์โห คนอย่างเธอนะเอ็มโซเฟียน เกรด 1.6 เหรอเธอจะเรียนสถาปัตย์ ฟิสิกส์เธอทำได้ไหมอ๋อไม่ได้ครับอาจารย์และเคมีล่ะโอ้ยไปกันใหญ่อาจารย์ไม่ได้หรอก คนอย่างเธอไม่มีปัญญาเรียนสถาปัตย์หรอกไอเรานึกในใจ กูจะเรียนสถาปัตย์ กูไม่ได้จะเรียนฟิสิกส์กับเคมี ก็เลยคิดว่าไม่ได้ละเราต้องตอบตามสัญชาตญาณของตัวเองนะฮะ ถึงวันนั้นก็บอกว่าบอกพ่อแล้วกันเขาไม่ต้อนรับละ สายสามัญอาจารย์บอกคนอย่างเธอน่าจะไปสายศิลป์เนี่ยนะฮะ คือสายไม่ใช่เชือกกันผีนะสายศิลป์นะ สายศิลป์นี่มันคือสายวิชาศิลป์นะฮะเห็นผมเรียนเห็นเรียนศิลปะเห็นเก่งศิลปะนี่จะไปสายศิลป์นะฮะ ไม่ใช่ แล้วสายศิลป์มีอะไรมั้งนะสายศิลป์มีภาษาเอาไปกันใหญ่ไปละ ไอ้ภาษานี่ผมไม่ได้รู้เรื่องนะผมโดนตีเรื่องภาษาตั้งแต่เด็กนะจนทุกวันนี้พูดภาษาอังกฤษยังไม่เป็น อาจารย์บอกว่า ต้องย้ำเลยท่องไปเลยเหอะ work สามช่อง อะไร work สามช่องวะ BAT แบทข้างขาวทั้งชีวิตไม่เคยเจอขาวท่องทำไม ไอ้ไรซ์ข้าวนี่ที่กินอยู่ทุกวันไม่เคยท่องสักทีเลย อันนี้ก็แปลก ผมคิดว่าสัญชาตญาณผมมันบอกว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็เลยคิดว่าบอกพ่อเนี่ยไปสายวิชาชีพดีกว่า ไปที่วิชาชีพผมไปในวิทยาลัยเทคนิคยะลาฮะ ก็ยังเป็นแผนกสถาปัตย์ยังตอบโจทย์ตัวเองต้องสถาปัตย์ให้ได้เลย เรียนสถาปัตย์วันแรกที่เริ่มเรียนเริ่มทำโต๊ะเขียนแบบเองก่อน ไม่ใช่ง่ายเรียนสถาปัตย์ทำโต๊ะเขียนแบบเองจะเขียนแบบเองใช่ไหมต้องทำโต๊ะก่อนผมเรียนเกิดทักษะ3ปีเต็มกับปวชนะที่ผมจบนะฮะผมภาคภูมิใจมากเลยสายวิชาชีพมันสอนให้ผมได้รู้จักทักษะ แล้วก็ด้วยความกระตือรือร้นของตัวเองเนี่ยอยากจะยังคงเรียนสถาปัตย์ผมก็สามารถเข้ารั้วมหาลัยได้ฮะ ในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง แวดล้อมผมก็มีเพื่อนๆนะฮะที่เรียนที่ entrance เข้ามาทั้งหมดเลย และเชื่อไหม5ปีเต็มที่ผมเรียนสถาปัตย์เนี่ยผมต้องคอยมานั่ง train เพื่อนๆเพราะทักษะผมมีตั้ง3ปีก่อนหน้านั้นเรียนสถาปัตย์มาแล้ว มือล้วนๆไม่ได้ตรรกะไม่ใช่วิชาการวิชาการมันใช้ไม่ได้แล้วฮะ ผมรู้สึกว่าเนี่ยถึงเวลาที่ผมต้อง เข้าใจใหม่แล้วทุกวันนั้นที่ผมเริ่มเรียนสถาปัตย์เนี่ย5ปีเต็มๆมันทำให้ผมมั่นใจนะผมได้แรงบันดาลใจ แน่ๆฉันไม่เป็นสถาปนิกแน่ๆฉันเรียนศาสตร์นี้มา มันทำให้ผมเข้าใจแล้วไอ้ศาสตร์สถาปัตย์ไม่ได้ทำให้ผมเป็นสถาปนิก ผมออกมาจากสถาปัตย์ ผมอยากจะเรียนต่อผมทำทุกอย่างอะผมทำหนังสั้นผมทำวิดีโอผมทำแอนิเมชันการ์ตูนผมทำมาหมดรู้ว่าตัวเองอยากจะทำทำไว้ก่อนเถอะ แล้วทำจนมีโอกาสได้ไปเรียนต่อฮะ ใช้ ทุนพกฮะ คือพ่อกูฮะ ใช้ทุนพ่อใช้ทุนแม่ฮะได้มีโอกาสไปเรียนไกลๆไอ้ตามหาแรงบันดาลใจทั้งชีวิตเนี่ยฮะผมตามหาเนี่ยอยากหา character ตัวเองสไตล์ตัวเองหาไปเถอะฮะ รู้ไหมสุดท้ายไอ้ทุกแรงบันดาลใจที่ผมหาตามหาทั้งชีวิตเนี่ยดันมาเจออยู่ที่บ้าน ไอ้ปารีสปาลัสเนี่ยอย่างที่บังเขาบอกฮะ ปาลัสบ้านผมอย่างภาคภูมิใจผมอยู่ปาลัสตอนนี้นะฮะ แล้วผมคิดว่าเอ๊ะอะไรที่เราทำก่อนหน้านี้เราพยายามอยากให้สังคมยอมรับนะทำงานประกวด ทำงานนู่นงานนี่รางวัลระดับชาติระดับโลก มานั่งตอบไอ้เก้าอี้หนึ่งตัวที่เราทำโอ้ยโลกเขายอมรับดูเก้าอี้ที่ดีไซน์ที่ดีที่สุดเนี่ยที่เราทำเนี่ย ไอ้ครอบครัวเราชุมชนเราได้ประโยชน์อะไรจากมันวะเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย เอ้เรามาถูกทางวะเนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะกลับบ้าน กลับบ้านไม่พอตามสัญชาตญาณมนุษย์นะตามสัญชาตญาณของสัตว์มีสิ่งมีชีวิตเนี่ยอยากกลับบ้าน อยากกลับมาสู่ศาสนาของมนุษย์ไม่ใช่ศาสนาของผมนะไม่ใช่ศาสนาของพ่อแม่ผมนะ ศาสนาของมนุษย์ ผมกลับมาบ้านฮะมาจากดินอยู่กับดินกลับสู่ดินไม่ใช่แค่เพียงนัยยะของมนุษย์คนแรกถูกอุบัติมาจากดินเนาะ และพืชพันธุ์ผลไม้พืชผักผลน้ำฝนน้ำบาดาลที่มาจากดินแล้ววันหนึ่งเราก็ต้องกลับคืนสู่ดินทั้งหมดเนี่ย มันมีอีกนัยยะหนึ่งฮะ รากเหง้า กลับมาสู่รากเหง้ากลับมาสู่ชุมชนที่เราเกิดไอ้นี่เราก็แปลกนะพ่อแม่เราก็ส่งเสียเราไปร่ำเรียนนะ สุดท้ายเราก็ไปสมองไหลได้ดิบได้ดีอยู่ที่อื่นเป็นพนักงานดีเด่นด้วย ไอ้ลูกดีเด่นไม่ต้องพูดถึงฮะ เอาพนักงานดีเด่นก่อน <coughs> แล้วพอพ่อแม่ป่วยแล้วก็มานั่งนึกถึงเอาไปเยี่ยมพ่อแม่ดีกว่า อันนี้โคตรลูกที่ดีเลย แล้วก็ถึงวันนั้นแหละผมรู้สึกว่า การกลับสู่ดินนี่คือการดูว่าชุมชนของเราทำอะไรผมก็เลยคิดว่า เป็นอีกเหตุผลที่ผมเรียนทั้งหมดเนี่ยนะอยากจะมาเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ใครเคยบอกว่าไอ้ที่เรียนมาเนี่ยพลาดเรียนมีใครบอกฮะ เอ้ยฉันเรียนพาณิชย์มาฉันเรียนบัญชีมาเสียเวลามากเลยไปเรียนอะไรใครบอกคุณว่าคุณเสียเวลาฮะ ทำไมคุณไม่เอาองค์ความรู้ที่อัลเลาะห์ให้คุณมาให้เกิดเป็นประโยชน์ นึกออกไหม มัวแต่โทษอะไรก็ไม่รู้โทษไปอ่ะจนตายคุณก็ยังโทษอยู่ มองให้เป็นฮิกมะมองให้เป็นทุกอย่างเป็นสื่อแห่งปัญญาที่อยากมาผสมผสาน character ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ farmer คนนี้เป็นเรียนดีไซน์มาก็ต้องทำฟาร์มให้เป็นลักษณะที่เป็นดีไซน์ออกแบบเรียนบัญชีมาก็ทำฟาร์มให้เป็นเอามาให้เป็นองค์ความรู้ทั้งหมดมาเป็น ผสมผสานมาประกอบมาให้เป็นหนึ่งหนึ่ง อย่างเดียวมันก็จะเป็นอัตลักษณ์ของเรา ผมกลับมาผมรู้สึกว่า story ของบ้านเรามันเยอะมากเลยเนาะ งานศิลปหัตถกรรมในชุมชน3จังหวัดนี่มันเยอะมากฮะ แขกบ้านแขกเมืองมาเมื่อไหร่เนี่ย ก็จัดอะเรือกอและนี่แหละฮะ กรีดเรือกอและเต็มบ้านเต็มเมืองเขาแล้วฮะ กลับมาผมไม่ได้ฮะด้วยองค์ความรู้ภูมิปัญญาของ3จังหวัดเรามันไม่ใช่แค่นั้นเรือกอและกริดนะมันต้องมีอีกอย่างอื่นผมคิดว่าผมกลับมาเพื่อจะ มาทำอะไรกับชุมชนเองของตัวเองแล้วก็เริ่มต้นที่อยากจะหาวัตถุดิบตอนนี้ผมเริ่มใช้ดินพื้นบ้านของบ้านผมเอง และเนี่ยเป็นเหตุผลที่ผมอยากจะพัฒนาในขณะเดียวกันผมก็จะพยายามฟื้นฟูในสิ่งศิลปะที่มันมีอยู่ที่ภูมิปัญญาที่บรรพชนบรรพบุรุษเราได้สร้างเอาไว้ จะเห็นว่างานของผมมันจะมีผสมผสานระหว่างเทคนิคของการกลึงไม้กงนกเนาะ ผมไม่ทิ้งฮะ คนเราจะพัฒนาอะไรได้ก็ต่อเมื่อไม่ลืมรากเหง้าคุณจะทำอะไรพัฒนาอะไรไม่ได้ถ้าเกิดคุณลืมรากเหง้าคุณลืมดินลืมตีนลืมดีนไอ้วงเล็บศาสนานะ คุณทำอะไรต่อไม่ได้คุณไปไม่ได้ฮะถ้าเกิดคุณลืมพวกนี้ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผมกลับมาผมก็เลยคิดว่าฟื้นฟู พัฒนา และเป็นอีกหนึ่งปรัชญาที่ผมรู้สึกว่าไอ้มาจากดินอยู่กับดินกลับสู่ดินไอ้วิถีเนี่ยผมจะกลับมาตอนนี้นะทุกวันนี้ที่ผมแต่งตัวเนี่ยผมเลี้ยงแพะอยู่ฮะ เอาจริงๆไม่ต้องหัวเราะทำไมล่ะฮะ หัวเราะทำไมผมเลี้ยงแพะด้วยเนียดแรกนะผมมองว่าทุกๆนบีนะเลี้ยงแพะอันนี้แน่นอนเลยมันต้องมีฮิกมะแน่ๆเลยผมต้องให้ลูกผมโตมาด้วยการสภาพที่อยู่เป็นไอ้เงี้ยไอ้คนเลี้ยงแพะให้ได้ให้เด็กให้ลูกผมเป็นถูกตราหน้าว่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะตั้งแต่เด็ก เด็กเลี้ยงแกะเด็กเลี้ยงแกะ เนี่ยผมจะภาคภูมิใจให้ลูกๆผมมาอยู่แบบเนี้ย และสองคือผมรู้สึกว่ามันเริ่มคือวิถีของผมขึ้นเรื่อยๆ แพะพื้นบ้านแพะพื้นเมืองแพะกำปงฮะ รู้จักไหมฮะ ไอ้ที่เราเดินเดินตามท้องถนนที่อยู่กินขยะกินอะไรนั้นไม่ใช่แพะพื้นเมืองแล้วนะฮะ เข้าใจผิดแล้วนะฮะ แพะพื้นเมืองมันจะสูญพันธุ์แล้วนะรู้ไหมไอ้ที่บอกโอ้ยนั่นน่ะแพะพื้นเมืองนั่นน่ะไม่ใช่นะมันหูตกแล้วนะฮะ ตอนนี้ทางภาครัฐทางอะไรเขาพยายามส่งเสริมแพะสายพันธุ์เนื้อทั้งนั้นเลย ทำไมอ่ะโอ้ยมันตอบโจทย์ เลี้ยงแป๊บเดียวโตปลื้ดเลย ไอเราเนี่ยรอแพะผัดฟัน แพะผัดฟันไอแพะลูกผสมเนี่ย30-40 โลเลยแพะฟัน จะเอาทีเนี่ยโหชาวบ้านตายเลย เอาไม่ได้แต่แพะพื้นเมืองดั้งเดิมเนี่ย 15-20 กิโลครับ จับต้องได้ง่ายสุนนะนบีก็สามารถฟื้นฟูได้ อันนี้ไม่ใช่ ตลาดของเราไม่ใช่ตลาดเนื้อคุณอย่าเอามาตลาดวัตถุมาโยนให้เรา ตลาดของเราคือตลาดอะไร ตลาดการแบ่งปันตลาดกิน ตลาดซุนนะห์ ตลาดของเราเป็นตลาดนี้ตลาด3จังหวัดคุณอย่าเข้าใจผิดแพะพื้นบ้านกับแพะลูกผสมซุปไก่บ้านกับซุปไก่เลี้ยงมันต่างกัน ต้นลูกหยีที่มันใช้เวลานานกว่ามันจะแกร่งขนาดนั้นกับต้นพญาตีนเป็ดที่กลิ่นโตเร็วมากเลยปื๊ดๆแต่แตกหักได้ ต่างกันไหมฮะ ไอ้เลี้ยงแพะลูกผสมกับเลี้ยงแพะพื้นเมืองเนี่ยแพะพื้นเมืองโหเรียนไม่ต้องเรื่องของยารักษาโรคเรื่องยาถ่ายพยาธิเรื่องอาหารเสริม เข้าไปอยู่ในระบบของเขาหมดเลยไม่ใช่วิถีของเรา ผมก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นจำเป็นที่ผมต้องมีความจำเป็นที่ผมต้องรีบอนุรักษ์เพราะว่าเชื่อไหมถ้าเกิดไม่อนุรักษ์ประมาณอีก2 ปีเลยฮะ ผมการันตีอีก2 ปีนะเพราะว่าพวกเรากินเชือดอย่างเดียวฮะไม่มีใครจะขยายพันธุ์มัน กินเชือดอย่างเดียวเลย อีก2 ปีอาจจะน้อยอาจจะนานเกินไปเลยนะฮะ มันอาจจะอยู่ตามหมู่บ้านลึกๆอาจจะพอมีบ้าง และอย่างหนึ่ง แพะกำปงปาลัดใครรู้จักบ้างฮะ สีหมอกกับปาลัดฮะตัวสีเทากับสีนวลปาลัดมีใครรู้จักไหมฮะ ไอตัวสีหมอกปาลัดเนี่ยมันจะเป็นตัวสีเทาหูตั้งฮะสีขาวปากสีขาวขามันจะดำนะทั้งสี่ข้างเลยแล้วตัวมันจะเทาสวยมากเลย ยังไม่มีใครเห็นอีก5 ปีครับอินชาอัลลอฮ์อีก 5-6 ปี ผมกำลังบรีดฮะกำลังพัฒนาสายพันธุ์แพะพื้นเมืองให้เป็นสีที่มันเกิดความภาคภูมิใจของกำปงผม ให้เป็นที่ยอมรับว่าแพะพื้นเมืองใน3จังหวัดของประเทศไทยนะผมอยากตลาดอาเซียนตลาดโลกเลยนะ ให้เขารู้จักว่าแพะกำปงปาลัด ไม่ใช่แค่รู้จักแค่ความเป็นไทยแล้วนะ ไม่ใช่แค่รู้จักว่าเป็นแพะปัตตานีแล้วนะฮะ แต่จะเป็นแพะกำปงปาลัดของบ้านผมเลย เป็นความภาคภูมิใจให้กับลูกหลานของผมว่าเฮ้ย มีแพะเป็นของตัวเองสักที เอาปาลัดเลยมาตั้งชื่อแพะสายพันธุ์แพะ สิ่งที่เราจะทิ้งไว้นะก่อนที่จะตายโอ้โหใครๆก็แบบภาคภูมิใจ ในภูมิปัญญาของบรรพชนเราโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้ แต่เราจะให้ลูกหลานเราอีก300-400 ปีข้างหน้าเนี่ยมาชื่นชมข้ามหัวเราไปไหมไปชื่นชมบรรพชนอีก ไอเราไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับชุมชนเลย ไม่ได้เราต้องเริ่มทำเราต้องเริ่มฟื้นฟูขณะเดียวกันเราต้องสร้างนวัตกรรม sustainable ฮะความยั่งยืน ยั่งยืนแน่นอน ผมเลยคิดว่าไอ้สิ่งที่พยายามจะทำเนี่ย มันเป็นเรื่องเดียวกันผมไม่มีอาชีพอะไรแล้วตอนนี้นอกจากการเลี้ยงลูก ไอ้ทุกแรงบันดาลใจไอ้ทุกแรงขับไอ้ทุกแรงการดูถูกทั้งหมดเนี่ยมันคือ มาเป็นสื่อทั้งหมดในการที่จะสร้างองค์ความรู้ ให้กับตัวเองให้กับที่บ้านผมให้กับครอบครัวผมให้กับลูกๆผม ไอ้สื่อพวกนี้ แม้ทั้งผมก็เลยตั้งศูนย์สร้างแรงบันดาลใจบ้านเดินดินอยู่ที่ปาลัดเนี่ยฮะ มาปั๊บโอ้โหมาเจอไม่ใช่แค่เซรามิกละ ทั้งเลี้ยงแพะทั้งยิงธนูยิงธนูผมก็มี ผมปลูกฝังมันไม่ใช่กีฬาสำหรับผมมันไม่ใช่กีฬาธนูและผมสอนลูก instinct ฮะสัญชาตญาณ เข้าใจไหมสัญชาตญาณยิงธนูแบบสัญชาตญาณ มันเล็งไม่ได้ เคยยิงนกด้วยหนังกระติกหรือเปล่าฮะ หนังกระติกต้องเล็งไหม นกบินมาต้องเล็งฮะมันเล็งไม่ได้เล็งแล้วบิน หนีหายไปละ มันต้องใช้สัญชาตญาณยิงมั่นใจก็ยิงเลย เราไปถูกวางถูกไปหลอกตาว่าวางเป้าฮะวางเป้าวางแต้มแล้วเราก็ เล็งเพื่อจะเข้าเป้าสุดท้ายมันไม่ได้ตอบตามสัญชาตญาณของเราไอ้เป้าที่วางไว้เนี่ยมันไม่มีทางเกาะกลุ่มแน่นอนเพราะมันไม่ชัด ไอ้สัญชาตญาณและอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่า story เรื่องราวประวัติศาสตร์ของประชาชาตินะฮะถ้าเกิดคุณลืมรากเหง้าคุณลืมแม้กระทั่ง story ของคันธนูของลูกธนูเนี่ยคุณไม่มีวันเข้าใจแน่นอน อีกอย่างนึงที่ผมพยายามจะปลูกฝังลูกๆนี่แหละ story ประชาชาติก็คือ story ของลูกธนูนี่แหละ และทุกวันนี้มาจากดินอยู่กับดินกับสู่ดินนะเนาะ สัญชาตญาณ ตามธรรมชาติของมนุษย์นะฮะ เรารู้สึกว่า เราอยากมีศักยภาพในการที่จะหาสัญชาตญาณเรามนุษย์กับสัตว์ไม่เหมือนกันนะฮะ สัตว์เนี่ยต้องการที่ เอาตัวรอดแต่เราเนี่ยต้องการเอาตัวรอดไม่ใช่แค่ดุนยาอาคิเราะห์ฮะเราต้องเอาตัวรอดเพราะฉะนั้นอยากจะฝากพวกเราตามหาตามสัญชาตญาณแล้วเอาทุกองค์ความดีทั้งหมดเนี่ยมาเป็นสื่อในการสร้างแรงบันดาลใจเพื่อจะให้เราพวกเราทุกคนกลับบ้านเราด้วยกันอินชาอัลลอฮ์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
Bangkitlah.